ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้เติมน้ำมันเนาะ พอดีวันนี้มาเจอแฟน YouTube เหมือนกันนี่ เอามาเจอหัวหน้าเราแฟน YouTube คือกันเด้อนี่ บ่นะ หมดบ่ หมดพอดีแม่นบ่ หมดพอดี เอานี่มาเจอไอ้ช่องของเฮาช่องหยังก่อ
เด็กชายก้องครับ
โอ้ เด็กชายก้อง โอ้ มาฐาน มาฐาน
ดอเด็กจุดชอช้างจุดก้องครับ กอไก่ไม้โทอ่างงองู
ได้ นี่ฝากช่องนำกันเด้อ แฟน YouTube เฮาทั่วประเทศทั่วโลก
อันนี้ของป๋ายังอะครับ
ไอ้ หจก.นามศรีรุ่งเรือง
นามศรีรุ่งเรืองเนาะ
ครับ ของผมบ่จุด มีแต่ หจก.นามศรีรุ่งเรืองเลย
แต่ว่ารถหลายบักคักเลย ใหญ่บักคัก เนี่ยครับ โอ้ นี่คือเถ้าแก่เนาะ
ครับ
นี่คือเถ้าแก่นะครับ
แดดร้อนๆ พ้อกัน โอ้
ดีใจมาก มาทาน วันนี้ที่มีโอกาสได้มาเจอป๋านะครับ ดีใจ
ครับ ครับ
ก็แลกไลน์ แลกเฟซ แลกอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ ขอบคุณหลายๆ แฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก
มิตรภาพ เนาะ ป๋า ฮะ ถือเป็นมิตรภาพเนาะ
ครับ ครับ ดีดีดี บุญหลายตัวจะมาพ้อกันเนาะ
ครับ
บุญหลายสายยาวเด้จังมาพ้อกัน เอา ดีดีดี
เติมหลายปานใดนี่ป๋า
200 ลิตร มันเติมทีละ 200
200 ลิตรแล้ว มื้อหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
มื้อหนึ่งนี่ มื้อเติม ถ้าตักอีหลีก็หมด หมด ถ้าตักบ่เต็มที่ก็ประมาณ 120 30 ลิตร ถ้าตักบ่ได้เซาก็หมด ครับ อยู่กับการทำงานเนาะ ครับ อ๋อ คนน่ะ หัวหน้าเรามาเยี่ยมมายาม โอ้ ดีดีดี นี่เครือข่ายทีมงานเฮา ผู้ติดตามเนาะครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ เอาแฟน FC เด้อ ฝากกดติดตามช่องหัวหน้าเรานำเนี่ย เด็กชายก้อง คนน่ะ เอา สมศรี มื้อนี้ร่ำๆ รวยๆ ฮะ
อันนี้เติมไหมครับ
บ่ครับ คันนี้บ่เติม เติมแล้ว ครับ ตอนแลง
ตอนแลงเติม
ครับ แต่ว่าคันนี้ที่บ่ถึง คันนี้ผมเติมตอนแลง คันนี้มันสิบ่มุมมือ มันตักหลาย
เดี๋ยวได้ปลาที่พวกมาซื้อให้จับปลาเล่นของแข็งเลยอะ
ครับ
ยอดเลย
สู้ตาย
ใจรักอีหลี ใจรักอีหลี ใจรัก
ครับ เอา FC เฮาเป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ เอา ทุกผู้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ เนาะ เอา คนน่ะ เถ้าแก่แมคโครสายไงคุบเนี่ย เอา คนน่ะ ออกไปแล้ว ทางนั้นมันดูซ่าน พักกินข้าวเที่ยงครับ พักกินข้าวเที่ยงก็เลยเจอหัวหน้า เอา แฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเฮา อันขุดลอกแกงน้ำตอนครับ หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรือง เอ้า คนน่ะ ตักจากภาคอยู่ โอ้ มื้อนี้มีหัวหน้าทหารเรามาเยี่ยมมายาม มาดูงานเป็นแฟนยูทูบเหมือนกันนะครับ ห้างอะไรยูทูบของเราว่า เด็กชายก้องพะนะว่า โอ้ มาตรฐาน มาเล่นมาหยังแฟนยูทูบ เราเฮ็ดมาก่อนเนาะ มาศึกษากัน เอา แฟนยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก ได้ประมาณ เอา ได้แล้วต้องเร่งให้ได้เบิกเงินเด้อ เอา ออกมาตักซื้อพี่มัน ตักซื้อพี่มัน เป็นไง อันนี้แคท 313 130 ครับ อันนั้นแคทโคมัตสุ 130 คือกัน เอา ท่านผู้ชมไปสายไงคุบเฮา ม่วนคุบ ม่วนข้าวเดียวที่พักเที่ยงอีกแล้ว เบิ่งมา โอ้ ตักเป็นดินทราย งานขุดลอกเป็นดินทรายก็ช้าลงนะครับ ถ้าเป็นดินทามดินต่ำก็เร็ว เอา ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นกำลังใจให้เด้อ หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ เอา ทรายงามๆ เป็นไง เอฟซีเฮา ร่ำรวยสุขคนเด้อ เอา สวัสดีครับผม รถแมคโครจอดซากลากอยู่ ทางนั้นดูซ่าน ซูมิโตโม โอเบ วะนะ เอ้ย มีทุกยี่ห้อ เอา เร่งสปีดงานเต็มที่ครับผม โอ้ นะครับนี่ โอ้ 200 ม่วนๆ นี่ เป็นยังไงพุ่นน่ะ กำลังตักขึ้นดำงานขุดลอกนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นแคท แคทโคมัตสุพุ่นน่ะ อยู่ทางพุ่น มีแต่รถ 10 ล้อ เอา แฟนยูทูบเฮาทั่วประเทศทั่วโลก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับ หจก.นามศรีรุ่งเรือง เอ้า กำลังล่าผู้ติดตาม กดติดตามให้เด้อครับ ท่านผู้ชมเอ้ย เอา รีวิวตากแดด แดดร้อนๆ นี่มาให้สวยๆ 10 ล้อนี่ เจ้าตำนานนี่ อีหลง 527 โอ้ ขายดีครับ อีหลง 195 สมัยก่อนใครๆ ก็อยากได้ ขายดีครับ จวดจาดจวดจาด เป็นจั่งใด โอ้ โอเคเนาะ ความลึกประมาณ 5 เมตร 4 เมตรกว่านะครับนี่ แล้วแต่พื้นที่ บางที่ก็ 3 เมตรกว่า ฝั่งโน้นก็เป็นแคท ฝั่งโน้นครับ ลงแรงบ่แรงเนาะ หัวหน้าเราช่องเด็กชาย โคเบโก้ครับ ฝั่งนั้นซูมิโตโม่ พอดีเพิ่นจะได้เอากุญแจรถมา จะได้ย่างออกมา ต่อไปก็สิย่างออกมาทางนอก ท่านผู้ชมเอ้ย เอา หาภาพสวยๆ ให้ชมเบิ่ง กดติดตามเนาะ เดี๋ยวแลงบ่แลง โอ้ แลงแล้ว โอ้ แดดจะได้มาฮ้อน เมืองแมคโคร เอา จวดจาด จวดจาด ฝั่งโน้นก็แคท โอ้ บดอัด ว่าคิวละ 25 28 บดอัด น้ำแกงน้ำตอนนะครับ จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมือง งานใหญ่ครับ เป็นร้อยกว่าล้าน ใครสนใจติดต่อได้ เอา เบอร์โทร 083403577 ครับ สว เสม หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ เอา โอ้ ตักเต็มกล่องเลย นี่ก็น่าจะประมาณ 12 คิวได้นะครับนี่ เอา จวดจาด จวดจาด สามหก ไปแล้ว เอา ไป โอ้ ทำงานเขา สามหกมาแล้ว เอา เป็นไง รถดำรออยู่เงียบ เอา สวัสดีครับผม ฝั่งโน้นก็จอดอยู่หลายคัน รถแมคโคร คนขับไม่อยู่วันนี้ คนขับยังไม่เข้ามา ไปกินข้าว เอ้า สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีครับ